สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางนะครับท่านผู้ชมครับมาหาอาจารย์สิงห์ นะครับ พามารับชมครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับให้กำลังใจกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมคอมเมนต์ดีๆนะครับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยอาจารย์กับแม่นอยู่ครับ อาจารย์ให้ 4 นะครับเนาะ493นะครับท่านผู้ชมหลักร้อยถือว่าแม่นอยู่นะครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับมาเบิ่งน้ำกันชุดเด่นนะครับ อาจารย์สิงห์จะเน้นให้ชุดไหน นะครับท่านผู้ชม มาหอดมาถึงนะครับ เข้าไปฟังน้ำกันเข้าไปหาอาจารย์น้ำกันนะครับ ว่าอาจารย์จะเน้นชุดไหนตัวไหน นะครับ อ้าวอยู่พอดีนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับผม
โอ้แม่หมูบ่มานำหมู
มาครับมากำลัง
เออ
ครับผม
เจ้ามาเที่ยที่ตัวใดเลย
เทียแรกงวดหนึ่งวัตมาอาจารย์ <laughs> ครับมาให้เกานะครับผม
เออเนาะ
งวดนี้จะเด่นตัวใด หลักลอยก็ถือว่าเดินอยู่เนอกอาจารย์เนาะ
โอ้ เลขเมื่อกี้นี่เขาคักอยู่เด้แต่ข่อยจับบ่เบิดซื่อๆ
อืม ครับผม
เมียข่อยบอกข่อยอยู่หั่นโอ้เจ้าก็มั่นใจคักคนเนาะเฒ่าว่าซั่น
อืม อืม
ถ้าจับเบิดมันก็ได้ล่ะเนาะ
ครับ
ผมมันนิสัยผมนี่ออกตัวเดียวแขนโลดนะ
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อืม
เบิ่งวันนี้ถ้ามันมาตามห้อยเก่าวางสิบ่พลาดแล้ว
อ่า ครับ
อ่า
ครับเอางวดนี้ อันนี้เลขยังอาจารย์
ฮะ0 5 3 3 3เอามันออกเลยเมื่อกี้ผมซื้อตัวเดียวหนักหนักื
อ ม
มันออก
อันนี้ของงวดเมื่อกี้เนี่ยบ่
ยกตัวอย่างเดียวมันก็ซื้อมันต้องมีตัวอย่างเด้
อืม นี่ตัวอย่าง
ตัวอย่างนี่
อืม
ผมมันมานำตัวนี้นี่
อ่าคือว่าแมน
นี่
อาจารย์
นำตัวเดียวนี่ข่อย
เพิ่นจัดให้493
493เม็ดเดียวนี่
อืม
ข่อยซื้อหนักความเด้มันออกตัวนี้บัดนี้
อ่า ครับ
บัดนี้เลขกัน เลขมันได้401แต่จับมันได้40 นี่นี่
ครับ แม่นครับ
บัดนี้มันได้ตัวเก่าเด้บัดนี้หลัก10นะ
หลักสิบเดทได้ตัวเก่า
เมียมาเอาเลยเด้อว่าซั่นผมก็เลยว่าสิจัด
ครับ
แต่มันมาเปลี่ยนหลักหน่วยบัดนี้
เอาได้สูตรคือเก่าหลักสิบ
นี่มันเปลี่ยนหลักหน่วย
เปลี่ยนหลักหน่วย
นี่
หลักร้อยแปด
นี่งวดใหม่นี่
อ่า
แต่ผมจับชุดนี้บัดนี้
แต่ว่าก็จะลงให้เต็มชุดบัดนี้
สิลงให้เต็มชุดบัดนี้ผมก็จับ837นี่ตัวผมจับงวดนี่
ครับ ครับตัวเน้นมันบ่ ครับถ้าเต็มชุดกับ897 807 857
31
ครับผม
31อันนี้วันที่16เนาะ
อ่าของงวดนี้
สคนี่
ครับผมก็ว่าอยู่เอ้า ถึงของอาจารย์เพิ่นหลุดแต่ว่าหลักร้อยหลักหน่วยเพิ่นกับแม่นเด้ อาจารย์เนาะ893งวดที่ผ่านมา
นี่ละเอาทายเพิ่นเบิ่ง
นี่ครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์เพิ่นจับให้แค่ชุดนี้
สี่ชุด ชุดเดียว
493เนาะครับผม
ชุดเดียว แต่ว่ามันมาออก453
ถ้าว่าหลุดบ่คือหลุดเนาะอาจารย์เนาะหลุด
รุด ครับรุด
อาจารย์เพิ่นว่าบ่ได้จับให้เต็มชุดนี่งวดนี้อาจารย์เพิ่นเต็มชุด
งวดนี้ จัดติด
ครับผม
8 9 7 8 0 7 8 5 7 8 3 7ชุดบนครับสี่
ครับ มีชุดบนมาอาจารย์ ถ้า 2ตัวก็97 07 57 37
คือเมื่อกี้นี่แหละ
หลักร้อย8หลักหน่วย3
เออ
เอา
บ่หลักหน่วยเจ็ด
หลักหน่วย7ท่านผู้ชมหลักหน่วย7นะครับ
หลักร้อยแปด
หลักร้อย8หลักหน่วย7หลัก10มี9มี0มี5มี 3ครับหลัก10ได้ตัวเก่า
หลักสิบได้ตัวเก่า เอาเบิ่งชุดนี้บัด
นี่เอาเบิ่งชุดนี้
ชุดเต็ม
ครับ หลักร้อยมี891ครับ
891ผมได้จับเป็นเลขคู่จับ 8วิ่งบน7กับ 8 7 9อ้วน9
ครับ ครับ
7 9 8 0 7 0 8
ครับ
3 7 3 8 5 7 5 8
ครับ
แต่ว่าผมจับงวดนี้เลขท้ายมันขี้
ครับผม
ถ้าว่าตามสูตรถ้าเลขท้ายขี้ผมก็ต้องตัดตัวนี้
เอาในชุดนี้คือมี831นะอาจารย์
มานี่ถ้าผมตัดแล้วมันจะเหลืออยู่9 7 0 7 3 7 5 7 เพราะท้าย
เหลืออยู่ 4 คู่
มันฉีก
ครับผมเหลืออยู่4คู่ที่อาจารย์
มานี่เป็นหยังคือมีตัวนี้นำ
ไอ้เบิ่งเนี่ย คือมีตัว 31
เพราะว่าเลขมันสิมีอยู่8 9 7 8 0 7 8 3 7 8 5 7มี4ชุด
แมน ครับ
ผมอยากมันพลิกล็อกเลข7เป็นเลข1ครับ
อ๋อ
กันซื้อ
ถ้าบ่มักกระตัดไป
บ่มากกระตัดครับบ่มากกระตัดเด้อตัวนี้
เน้ นที่837ครับผม
เพราะยันเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันนะ
ครับ
มันจะเป็นนะ
ครับ
โอ้ง่ายโหลด นี่ละผมตัดออกเหลือตัวนี้ละ
แล้วตัวนี้ครับเหลือแค่นี้
นี่ละ
เหลือแค่นี้นะครับผม
ถ้าเมื่อกี้มันชุดเต็มครับ
ครับชุดเต็ม
อันนี้ชุดตัดลงแล้ว
ชุดตัด
ท้ายขีกครับ
ครับ
ท้ายขีกท้ายขีก ท้ายขีกอันนี้วิ่งล่าง
วิ่งล่าง วิ่งบนนี้7กับ8เน้นที่7นะอาจารย์
เน้นที่เกตอัน
ครับผม
นี้ผมเน้นที่เกตเนี่ย
วิ่งบน7กับ8เน้นที่7นะครับ
วิ่งล่าง1กับ 3เน้นที่3ครับ
ครับ วิ่งล่าง1กับ3เน้นที่3
จากหาตัวนี้แล้วเหลือ
1 ครับ
2คู่ครับ เอาโอเค
ดับ 10ล่างดับ8กับ 0 วิ่งล่าง1กับ3
ครับผม
1 3 7 1 9 1 7 3 9 3อาจารย์เน้น7
ครับ ครับ
3กับ9 3ดังแห้งตอนนี้คือ7 1อาจารย์
71บ่
ครับผม
71เอาผมตัดไปอีก
ตัดไปชุดบน
<laughs> ตัดไปเรื่อยๆ สุดท้ายเหลือคู่เดียว
ชุดท้ายเหลือหางเดียว
ปั๊บ เอา นี่ละบนล่าง
มานี่ นะครับ ถ้าชุดบนนะครับอาจารย์วิ่ง 7 กับ
เออ
8 9 7 0 7 5 7 3 7นะครับ3ตัวนี้ตัดให้เหลือหางเดียว 8 3 7นะครับผู้ใดมักทั้งชุดกับชุดเต็มที่อาจารย์ลงให้ที่แรกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้วิ่งล่าง1 กับ 3เน้น3 7 3 9 3เม็ดเดียวคือ93นี่ครับท่านผู้ชมงวดนี้
ล่าง 93บน 37เม็ดเดียว
ครับ ครับ งวดที่แล้วนี่ก็หลักร้อยกันเนาะอาจารย์เนาะหลักร้อยสี่
อร่อยครับอร่อยซีครับ
หลักร้อยงวดนี้คือมี8
ครับผม
ถ้าเต็มชุดของอาจารย์หลักร้อยนะครับใบ
กัดไม่แยกขวดกัด
เออเตรียมครับชุดเตรียมครับ
คุณมักผู้คุณมักชุดเต็มแคปหน้าจอให้พี่น้องหลักร้อย8 9 1ครับอาจารย์ดึงมาแค่8ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักเก่ามักหนึ่งก็จับใส่เอา
ฟ่วงนั่นหล่ะเด้อ
นะครับ สำหรับหลักร้อยเนาะครับ
ครับผม
นี่ครับผมชุดเต็มก็จะมี97 98 07 08 37 38 57 58นะครับผม
ครับ ตัวท้ายขีกผมเลยตัด8
ครับ แต่ว่าตัดมาให้เดี๋ยวเบิ่งชุดที่อาจารย์ตัดมาให้
ชุดตัดครับ
นะครับตัดมาจะเหลือแค่4คู่นะครับชุดบน
นี่ละชุดนี้ครับย่านเขาอยู่งวดนี่
ครับ มัก37นี่บ่อาจารย์
มัก 37ครับ
ตัวเน้น 37ตัวเน้น
ตัวนี้เลย
ตัวเน้นเลย
เพราะมันตกสูตรพอดี
ครับผม
มันชนหลายสูตรนะ
ล่างนี่ 93
ครับ
ครับผมมา ไอ้ว่าจะตั้งให้
<laughs>
เอาชุดล่างนะอาจารย์เอาชุดล่าง
ชุดล่างเนาะ
ครับ
ชุดล่างมาเอาไป
ชุดล่างนะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอา
แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
นะครับ
ฟันเม็ดเดียวครับ
ฟันเม็ดเดียว 93 ตัวนี้ร่อง 73นะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้ ตัวนี้ร่องครับ ครับ เพราะว่ามันเป็นเรือเลขดับแค่2ตัวงวดนี่ ผมว่าน่าจะ93
ครับ นี่คือชุดล่างนะครับผมชุดบนชุดล่าง
กัดไม่
นี่ครับ
ชุดบน ชุดบน
ชุดบนเอาชุดเต็มมาว่างคู่กันนะครับชุดนี้แหละอาจารย์ มาว่างคู่กับคู่นี้ให้ผมใจเพิ่นแคป ท่านผู้ชม แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดบนล่างนะครับ ชุดบนล่างของอาจารย์สิงห์นะครับวิ่งบน นะครับวิ่งบน7กับ8นะครับตัดมาให้เหลือ9 7 0 7 3 7 5 7นะครับชุด3ตัวก็จะมี8 9 7 8 0 7 8 3 7 8 5 7อันนี้8 3 1อาจารย์ก็ตัดผู้ใด บ่มากก็ตัดไปเลย ครับเน้นหางเดียว8 3 7นะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับเน้นที่37เม็ดเดียว เอา37ตรงกันทั้งบนทั้งล่างตัวอาจารย์ 37 73นี่
ตรงแล้วตรงครับตรงครับตรง
ครับ
งวดก่อนชื่อว่ามันออก837บนล่าง
ครับผม
<laughs> มันเคยเปลี่ยนนี่ ตัวมันคนละสูตรเด้แต่มันมาตกตัวเดียวกันนี่
ครับผม
ล่างก็มาตกตัวนั้นบนก็มาตกตัวนี้
เนาะครับ ครับ
ตัว7กับ3อยู่คนละหลักก็ซื้อ
ครับผม
บนอยู่ 37ล่างอยู่ 73
อืม ครับ นี่ชุด
ชุดเต็ม
ครับ ชุดเต็ม
ในชุดตัด
ชุดตัดนะครับ
กระซี่ตัวคือเก้านะครับ นี่แหละเอา
ครับผม
แคปหน้าจอ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับชุดบน 97 07 57 37เนาะครับ ถ้าเต็มชุดก็จะมี8คู่อาจารย์ตัด 08 58 38 98 ออกเด้อท่านผู้ชมอาจารย์ผมขอใบนั้นมา ว่างทับนี่ครับ นี่คือชุดเต็มบน กับชุดตัดเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มกับชุดตัดชุดเต็มอยู่ฝั่งนี้ ชุดตัดอยู่ฝั่งนี้นี่ครับผม ครับ3ตัวนะครับท่านผู้ชมจดไว้นำแคปหน้าจอหลักร้อย891อาจารย์ดึงมา8เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับผม นี่ชุดล่าง ชุดล่างนี่ชุดเต็ม 7191 7393ครับตัดมาแล้วก็จะเหลือ นี่ชุด 93 เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ชุดล่าง เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม นี่ครับนี่ก็ชุดบนล่าง เอาแคปหน้าจอ
ตัวเดียวนะ <laughs> ดึงไปดึงมา
<laughs> เอา
ตัวเดียวตัวเดียว
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับเนาะ
บน 37ล่างกับ
7
93
บน37ล่าง93 อาจารย์เอา
ครับ ยางละคู่ครับ
อย่างละครูเอาขอบคุณอาจารย์ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับผมครับ